สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัช Channel นะครับ ลุงธัช Channel ครับวันนี้มาพบมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่1สิงหานะครับ1สิงหาเรามาพบมาเจอกันพี่น้องครับ และวันนี้ผมจะมานำเสนอครับเป็นวิ่งบนตัด2สูตรนะครับเป็นวิ่ง2ตัวมา1ตัวนะทั้ง2สูตรเลยครับ ตัดกัน เรามาดูครับฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับแล้วรับชมเลยพี่น้องครับส่วนรายละเอียดเราจะได้เห็นกันพร้อมกันเนาะ คำเตือนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ลุงธัชกำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับ ไปเลยครับ ก่อนจะรับชมพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงธัชด้วยครับขอบพระคุณมากๆครับ ผมเริ่มคำนวณจาก2พฤษภาเลยดีกว่าครับ ร้อยที่3บวก10ที่4ครับ4บวก2ได้6บวก1นะครับได้7นะครับได้6กับ7งวดนี้6กับ7เลขวิ่งเลขอันนี้พี่น้องครับลุงธัชบอกก่อนนะเลขวิ่งไป110หน่วยได้ทั้งนั้นนะ110หน่วยได้ครับไม่ปักหลักนะครับ ได้6กับ7ครับสูตรที่1สูตรที่2ใช้4คูณหน่วยที่4บวกด้วยหลักหมื่น4 9 36นะครับ6มาบวก0ได้6ได้6แล้วลบ1นะครับ อันนี้สูตรนี้4คูณหน่วยที่4บวกด้วยหลักหมื่นและลบด้วย1ได้6ลบ1เหลือ5งวดนี้เราจะได้ วิ่ง6นะครับถ้าชนกันนะถ้า6ไม่มา6ไม่มาออก5775ทันทีเลยครับ มาดูครับ16พฤษภา6 8 4 5 7 9ออก579 6ไม่มาจริงๆพี่น้องครับมาชุดนี้นะครับชุด5ชุด7เข้าชุด57นะครับเข้าชุด57นะ6ไม่มาครับ ไปต่อครับ เราดูไทม์ไลน์ไปพร้อมกันพี่น้องครับว่าสูตรนี้มันจะไปยังไงมันจะเหมาะเป็นเลขโต๊ดเลขตรง เรามาดูกันครับ ร้อยที่30ที่4ครับ2บวก7ได้9 9บวก1ได้0ได้9กับ0งวดนี้ อีกสูตรหนึ่งครับ4คูณหน่วยครั้งที่4บวกด้วยหลักหมื่นครับ4 0ได้0 0บวก8ได้8 8ลบ1เหลือ7ได้8กับ7ครับสูตรที่1ได้9กับ0ถ้าแบบนี้ เราจะต้องเอามาชนกันทันทีครับได้8 0 0 8 8 9 9 8แล้วก็7 0 0 7 7 9 9 7ออกอะไรพี่น้องครับ1มิถุนาครับ2 9 2 9 7 2 9 7 2ถูกไหนครับ สูตรนี้ถูก7สูตรนี้ถูก9ถ้าแบบนี้2งวดแล้วเข้าเป็นชุดโต๊ดเราโต๊ดอย่างเดียวเลยครับดูอีกงวดครับมันจะมายังไงพี่น้องครับ ร้อยที่3 10ที่4 9บวก2เป็น11ครับได้1ไปบวก1ได้2ได้1กับ2สูตรที่2ครับ4คูณหน่วยครั้งที่4บวกด้วยหลักหมื่น4 3 12 2มาบวก9ได้11ได้1ลบ1จะเหลือ0งวดนี้ชนกันที่1พี่น้องครับชนที่1ครับเราได้วิ่ง1ถ้าแบบนี้ถ้า1ไม่มาออก0 2 2 0ทันทีครับ มาดูครับงวดต่อมาพี่น้องครับ6 9 1 8 6 1 8 6 1ของเราได้วิ่ง1ถูก1นะครับ ถูกวิ่ง1ถูกวิ่ง1นะ1ตัวนี้ครับ ไปต่อเลยครับ ร้อยที่30ที่4 4บวก6ได้10ครับได้0 0ไปบวก1ได้1ได้0กับ1นะครับ อีกสูตรเลยครับ4 8 3 12 2ไปบวก9ได้11ครับได้1 1ลบ1เหลือ0ได้1กับ0งวดนี้เราได้วิ่ง1กับ0ครับ ชนกันที่1กับ0มาดูรางวัลพี่น้องครับ1กรกฎาคม7 1 3 5 1 7ออก5 1 7งวดนี้ชนกัน2ตัวนะพี่น้องครับชนที่0กับ1ถูก1ตัวนี้นะครับ ออก1 7มาพี่น้องครับไปต่อเลยครับ คำนวณงวดวันที่1กรกฎาคมครับไปใช้16กรกฎาคมนะ ร้อยที่30ที่4 5บวก1เป็น6บวก1เป็น7ได้6กับ7ครับสูตรที่1ตอนสูตรที่2 4 4 16ไม่บวกด้วยหลักหมื่น6บวก1ได้7 7ลบ1เหลือ6เราได้วิ่ง6กับ7อีกแล้วครับชนกันที่6กับ7อีกแล้วงวดนี้ วิ่ง6กับ7แล้วใช้ตัวเดียวใช้ยังไงไม่ต้องกลัวพี่น้องครับงวดสุดท้ายลุงธัชหาจับคู่ชนให้ได้ครับ มาครับมาดูงวดต่อมาครับได้6กับ7มันออกอะไรครับ5 5 6 7 2 5 7 2 5ก็จะมาถูก7ตัวนี้นะครับถูกวิ่ง7นะ มาครับไปต่อเลยครับคำนวณงวดวันที่16กรกฎาคมไปใช้1สิงหาทันทีพี่น้องครับ ร้อยครั้งที่3บวก10ครั้งที่4 2บวก2เป็น4 4บวก1ได้5ได้4กับ5ครับ สูตรที่2ครับ4คูณหน่วยครั้งที่4บวกด้วยหลักหมื่นครับ4 7 28 8มาบวก5ได้13 3ลบ1เหลือ2นี่ครับ ถ้ามาแบบนี้นะ ได้4กับ5 3กับ2เป็นอื่นไม่ได้ชนกันเลยครับ ชนกัน2ตัวได้เท่านี้แล้วทีนี้หลักร้อยพี่น้องครับหลักร้อยหลักร้อยเดี๋ยวลุงธัชจับหลักร้อยให้ตรงๆครับ มาพี่น้องครับ หลักร้อยงวดนี้ลุงธัชวาง6นะครับ เอ้ยวาง7พี่น้องครับเอ้าทำไมชอบวาง6เขียน7พูด6อ่ะอยากได้6เหรอลุงธัชใส่ให้ทั้งหน่อยนะครับ งวดนี้ลุงธัชวิ่ง สำหรับหลักร้อยให้7ตัวเดียวครับตัวรองคือ6พี่น้องครับ คู่ชุดนี่นะครับถ้าชุดนี้มาครับลุงธัชวางเลยครับ7 4 3และตัวที่ชอบอยู่ไหนครับ ตัวที่ชอบ งวดนี้7 4 2 7 5 2 7 2 5มีโอกาสมาไหมก็ดูครับ ไม่ชอบครับ7 2 5 7 2 4 7 2 4เป็นตรองครับ7 4 3ตัวรองมี7 3 4 7 3 5ไม่มีครับ นี่ครับถ้าจะได้ ผมชนให้แล้วนะครับ4กับ5ชนได้แค่ชุดนี้ครับ ถ้ามีโอกาสมาครับเป็น4 2นะครับ5 2นะครับ ทีเด็ดตัวนี้ครับ7 5 2หางเดียวเลยครับ ผมวาง7 5 2หางเดียวเลยงวดนี้พี่น้องครับ เอาตัว safety ไหมครับถ้าอยากได้ตัว safety นะลุงธัชให้เป็นตัว safety ถ้าใครอยากกันเหนียวนะ นี่ safe ไว้ครับ safety หางเดียว752ครับ เลขตัวเก่านี้แหละพี่น้องครับชอบเหลือเกินงวดนี้ ถ้าชอบเบิ้ล22นะครับถ้าชอบเบิ้ล22นะ นี่ครับมีแค่นี้เลยครับมาครับท้ายสุดสุดท้ายแล้วครับงวดนี้ขอลุงธัชขอให้พี่น้องที่รับชมช่องลุงธัชอยู่จงโชคดีนะครับขอให้เข้า3ตัวตรงๆนะครับวันนี้สำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ